ฮะเติมเงินถูกต้อง Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยเลยนะครับ Ragnarok Origin ก็รับเติมนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการหาเงิน Eden โคเอ้ยเงิน Eden นะครับ เพราะว่ามีคนมาถามหมีค่อนข้างเยอะเลยว่าตั้งแต่แมวมาเนี่ยมี ยี่สิบสามสิบ ล้านก็โดนน้องแมวนี่ โมน้องโมล่าเนี่ยกินเรียบเลยนะครับเพราะนี้เป็นเรื่องจริงนะดูตังหมีก่อนเลย ทำยังไงก็ไม่พอนะ เพราะว่าทำไมมันถึง เงินอีเดนก็คือเงิน C นะครับเฮ้ยทำไมเงินอีเดนเราถึงหมดเลยเหตุผลเพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมีกดให้ดูนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะร้องกันเลยนะ ตอนนี้เจอน้องแมวไปเห็นไหมทุกครั้งที่เรากดออฟแมวไปเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเสีย ห้าหมื่น ซึ่งเชื่อหมีเถอะ มี ยี่สิบ ล้านก็หมดครับ เพราะนั้นอันนี้คือถ้าเราคิดว่าแล้วการที่เราจะสุ่มสุ่มออฟเนี่ยให้สุดเนี่ยอ่ะอย่างนี้อันนี้หมีพอได้เห็นปะ Magic Attack Level สอง แล้วก็มีออฟรองคือ M Attack แต่ถ้าจะเอาสุดเลยก็คือ Magic Damage Level สอง แล้วก็ออฟรอง M Attack สองเปอร์เซ็นต์ สามออฟเพื่อนๆว่าง่ายปะมันไม่ได้ง่ายมันยากมากนะ เพราะว่าจริงๆ การที่เราจะสุ่มออกมาแค่เลเวลสองเนี่ยของออฟทองนี่ก็คือโคตรตึงแล้ว ตึงในตึงหนังกระติกอะ่ะแล้วเราจะเราจะไปสุ่ม M Attack อีกสามออฟได้อย่างไรถูกไหม แปลว่าคุณต้องเป็นคนที่ดวงดีมากนะ ดวงแบบเดินไปซื้อหวย อันเดียวคือถูกเลยนะ ถูก ไม่ใช่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ถูกแดกอ๋อไม่ใช่นะ อันนี้เล่นมุกนะ เพราะฉะนั้นการแล้วมันไม่ใช่ใช้เงินแค่กับการเอาแมวนะครับ เดี๋ยวนี้การตีบวกก็แพงกว่าเดิมมากนะ เดี๋ยวนี้ปลดเลเวลหกสิบห้าบางคนตีบวกสิบห้าแล้วด้วยนะ ซึ่งหมีก็คงจะเอาแค่บวกสิบก่อน เดี๋ยวสะสมหินไปเรื่อยก็เดี๋ยวค่อยบวกสิบสองทำไปเรื่อยๆ คือ แต่ถ้าเกิดอยากจะอัดตังค์จริงๆอ่ะมันก็ทำได้มันไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ถ้ามีตังค์นะ เพราะว่าใบกันแตกมันได้รัวๆเนาะ แล้วเวลาตีบวกเนี่ยมันก็ตีทีก็ประมาณสี่ห้าหมื่นเท่าที่หมีเห็นบวกสิบสามบวกสิบสี่มันตีใช้เงินอีเดนเยอะนะ เพราะนั้นอันนี้คือเพื่อนๆอาจจะเงินไม่พอหมีก็เลยมาแนะนำเทคนิคนะครับ การหาตังค์แบบมีหมีนะครับ อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบหาหาแบบสุจริตธรรมก่อนเลยมา อ่ะเรามาในคำสั่งคำว่า trade นะครับผมอ่ะเพื่อนๆเห็นคำว่าแผงลอยไหมเราจะต้องลงขายของจากขยะเจ้าพวก monster อยู่แล้วแต่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ตัวตัวตัวยอดฮิตอ่ะอย่างเช่น Skele Walker Skele Archer อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโครงกระดูกมันจะ drop กระดูก แต่ว่าเราลงขายไม่ได้เห็นไหมครับเพราะว่า ตลาดมันล้นเพราะทุกคนไปฟาร์มมาขายกันหมดถูกไหมทีนี้คือ มันก็ทำให้เราปั้นเงินยาก อันนี้หมีก็เลยมาเสนอแนะวิธีการหาเงินอีเดนก็คืออะไรครับ Life skill ครับผม life skill เป็นยังไง เป็นการที่เราสามารถสร้างอาหารครับผม แล้วก็สร้างยา แล้วก็เราสามารถเอายาอาหารมาผสมมามีกัน มันจะเป็นอาหารสูตรสองสูตรรวมกันอันเดียวเลย ซึ่งอันนี้ก็คือต่อมันเปลืองนะ เพราะว่าทำทีก็สองแสนอะ อันเอ่อ ส่วนอันที่สี่เนี่ยมันจะเป็นการเอายาสองยามา mix ผสมกันครับ คล้ายๆเหมือนเออพวก alchemist อะไรพวกนั้นนะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะแต่ว่าที่มีเห็นนะไอ้ที่ขายง่ายจริงๆมันเป็น cooking เว้ยอันหนึ่งกับอันสองเนี่ยขายเร็วที่สุดแล้วที่มีทำขายนะ อ่ะเรามาดูวิธีการทำสำหรับอาหารก่อนเลยดีกว่าครับเอ้าอย่างเช่นเราทำปูอัดใช่ไหมเราก็ต้องไปหาน้องปูเราก็ต้องไปหาผักถูกไหมครับโรสแมรี่แล้วก็ปูแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆจะไม่มาตกปลาก็ได้แต่มีขอแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ตังค์เยอะๆเนี่ยให้แนะนำให้มาตกปลาครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อปูเนี่ยมันจะขายอยู่ในตลาด สามหมื่น นะเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวมีจะพาไปให้ดูเท่ากับว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตลาดก่อนดีกว่าครับว่าเจ้าปูอัดเนี่ยขายเท่าไหร่ ปูอัดตอนนี้ราคาอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน เห็นไหมครับ แล้วคือเวลาคนเขาจะซื้อไปทำสามดาวอย่างเงี้ยเขาก็ต้องซื้อปูอัดหนึ่งดาวสามอันถูกไหม แล้วก็รวมกลายเป็นสองดาวแล้วก็สองดาวมารวมสามอันจะกลายเป็นสามดาวมันจะบวก M Attack M Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Hunter สายแถบก็ก็คิดอิน wizard สองอาชีพแน่นอนแล้วที่ต้องที่ต้องมาซื้อปูอัดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นปูอัดยังไงก็ขายได้แน่นอนนะคือเวลาเพื่อนๆทำอาหารเนี่ยให้เพื่อนๆดูของในตลาดครับอ่ะเดี๋ยวมีจะแนะนำให้นะครับให้เพื่อนๆกดคำว่า store นะครับแล้วก็คำสั่งล่างสุดเลยนะครับ โอ้ยใช่ป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> นอนน้อยครับช่วงนี้กำลังเมาๆอยู่ตอนนี้นะ เอ๊ะมันอยู่ใน life skill ไม่ใช่หรอแปลแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ครับอันนี้อันนี้ตะกี้มุกนะมุกนะ <laughs> นะใน life skill เนี่ยเพื่อนๆเข้ามาดูเลยเห็นไหมหนึ่งดาวหนึ่งดาวเห็นไหม เขาจะมีขายยา Int เนี่ยยา Int ก็แน่นอนก็คือ Hunter Trap Hunter Trap ต้องกินทุก war อยู่แล้วแล้วก็เอ่อพวก wizard แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วเขาจะซื้ออ่ะสมมุตินะจะทำสามดาวก็คือเราต้องซื้อหนึ่งดาวเก้าขวดถูกไหม เพราะเราไปผสมสามขวดสองดาวแล้วก็สองดาวสามขวดก็คือเก้าขวด ก็เท่ากับว่าเวลา war ทุก war เนี่ยอันนี้หมีบอกเลยนะถ้าเพื่อนๆจะทำขายมีมีมันมีสามอย่างที่ทำแล้วขายได้แน่นอน เอ่อหมีว่าสี่เลยนะถ้าเกิดให้เกิดให้หมีนับก็คือยา strength ครับ strength ก็คือใครอ้าวพวก Knight ไงถูกไหมพวก Knight พวก Ass หรือว่า blacksmith สามอาชีพนี้ได้แน่นอนนะยังไงพวกเขาต้องซื้อเราต่อไป Int อย่างที่หมีบอกอันนี้หมีไม่พูดนะเดี๋ยวหาว่าพูดวน แล้วฉันทำอะไรทำไมฉันกดผิดได้ ต่อไป เอ จี ไอ เอ จี ไอ เนี่ยน่าจะเป็น Hunter Hunter เอ ดี แอล กับ Ass นะแต่ว่าอันนี้หมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ต่อไปก็คือ Dex ครับ Dex ก็จะเป็นพวกไอ้นี่เลยไอ้ไอ้นั่นอะไรนะ Hunter สายเบิ้ลอ่า Hunter สายเบิ้ล ต่อไปเนี่ย Witch เนี่ยส่วนใหญ่คนไม่ค่อยกดหรอกแต่ก็มีกดอย่างเช่นพระอาชีพที่ตายยากๆอย่างถ้าเกิดอนาคต Paladin เข้าเขาก็ต้องกดอันนี้เพราะว่า Paladin มันต้องเข้าเข้าไปรับตีใน war อยู่แล้วถูกไหมเอาเป็นว่าของพวกนี้มันคือของที่เพื่อนๆทำแล้วขายได้แน่นอนนะเพราะว่าหมีก็ลงวันหนึ่งก็เป็นสิบสิบขวดอะแต่ส่วนใหญ่จะกินเองมากกว่า อ่ะต่อไปในส่วนอาหารนะครับให้เพื่อนๆดูก่อนเลยเห็นไหมปูอัดโอ้โหอันนี้ปูอัดนี่หมีลงขายตลอดอันละห้าหมื่น เห็นไหมมันอันละห้าหมื่นถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อปูจากตลาดเนี่ยมันจะสามหมื่นแล้วก็ค่าทำอีกหมื่นหนึ่งสี่หมื่นเท่ากับเข้ากับว่าเพื่อนๆได้กำไรแค่หมื่นหนึ่งซึ่งซึ่งมันไม่คุ้มครับ มีเลยแนะนำให้มาตกปลาครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะอ่ะเราก็มาดูของในตลาดเหมือนเดิมอ่ะอะไรที่ขายดีที่สุดแน่นอนครับ ของที่บวกเอา attack speed อย่างเนี่ย เพราะว่า Hunter สาย เอ ดี แอล หรือไม่จะเป็น Ass Assassin เพราะว่าเขาต้องเน้นตีเร็วครับ เพราะว่าเขาต้องให้รีบตีให้เร็วทั้งหมด สิบ ที เพราะว่าซามูไรจะออกถูกไหม อันนี้ขออนุญาตพูดของที่หมีคิดว่าขายได้แน่นอนนะ อ่ะ อย่าง P damage เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ระดับ หนึ่ง ดาว ถ้าเกิดเขาจะทำสามดาว P เอ้ย เดี๋ยวนะอ๋อโทษโทษครับ อันอันนี้มัน rank P damage ก็จะเป็นพวก sniper นะ พวก hunter พวก sniper ที่เล่นสาย เอ ดี แอล ซึ่งมันก็เยอะอยู่ ซึ่งมันก็เยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ฮิตๆกันหมีหมีถ้าเกิดถามหมีนะหมีว่าปูอัดขายดีสุดเหตุผลเพราะว่า wizard กับ sniper trap มันคือจำนวนเยอะที่สุดในเกมนี้แล้ว พอๆกับพระ เนี่ยเพื่อนๆก็ดูเอาครับ อะไรที่เพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยโอ้โหอาชีพมันขายได้แน่นอนว่ะก็มาทำขายไปประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปวิธีการทำนะครับ อันนี้หมีขออนุญาตพูดนิดนึงว่าเพื่อนๆควรมาตกปลานะ เนี่ยอย่างที่หมีมาเนี่ยครับ นี่นี่มาตกปลานะ เราจะตกปลาไงใช่ไหมครับ ให้เรากดคำว่า life skill นะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่า path เห็นเห็นคำว่า path ไหมครับข้างบนเนี่ยอ่าพอกดเสร็จมันจะเปลี่ยนเลยมันจะเป็นเห็นไหมหาดอกหญ้า อย่างการที่เราจะทำปูอัดก็ต้องมีโรสแมรี่ซึ่งเรากดเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้เอ้ยเอ่อรูปแว่น เห็นป่ะมันจะมีบอกว่า Prontera Westgate เราก็กดไปแล้วก็เก็บครับ แต่มันจะมีปัญหาหนึ่งคือไอ้ตกปลาเนี่ยแหละ ตกปลาถ้าเกิดเรามานั่งกดเองนี่ปวดกระบาลแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวหมีจะแนะนำวิธีตก auto แบบหมีหมีนะครับ ก็คือ เนี่ยเพื่อนๆกดมาที่ปลาเสร็จใช่ป่ะ อันนี้หมีมาที่ Prontera Westgate เห็นป่ะมันจะมาตรงนี้ เพื่อนๆก็กดคำคันสอนเลยเห็นป่ะมันจะมี auto fishing อ่ะอ่ะอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเสียเพชร สามารถกดเองได้แต่ว่าโอ้โหหมีมองว่าไม่ไหวว่ามานั่งกดเองไม่ไหวว่ะ คือแค่เกมในคือตอนนี้ที่เล่นเกมตอนนี้ก็หมดพลังแล้วครับจริงๆนะ อันนี้ขอแนะนำให้ซื้อหนังสือครับในราคาแค่ห้าเพชรเองนะ ห้าเพชรอยู่สิบนาทีครับเห็นป่ะมันก็จะถามเราบอกว่าเราจะ auto ทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้คือหมีแนะนำว่าทุกๆครั้งเวลาที่เพื่อนๆไม่ได้เล่นเกมนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆปล่อยตัวไปที่ตกปลาครับแล้วซื้อหนังสือหกอันมันจะหกสิบนาทีถูกไหม เท่ากับว่าหนึ่งชั่วโมงเราก็มาดูทีเราจะได้ของโอ้มันจะตกมาให้เพียบแล้วมีปูปูบ้างหอยบ้างอะไรอย่างเงี้ย หมีจะบอกนะมาตกแบบนี้ดีกว่าดีกว่าไปซื้อครับเพราะมันแพงมากนะอ่ะเดี๋ยวหมีจะพาไปดูราคาตลาดก่อนนะครับ ตลาด ตลาด เอ็น บี ซี เนี่ยแหละไม่ได้ไม่ไม่ได้ตลาดคนนะ อ่าเห็นไหมครับ เจ้าปูอัดที่เราต้องมานั่งทำเห็นไหมมันแพงอ่ะเดี๋ยวหมีจะพาไปดูซีฟู้ดก่อนเลย เดี๋ยวจะไม่เชื่อกัน เชื่อหมีครับว่างตอนไหนให้เราปล่อยตัวตรงนี้ทิ้งหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาดู มันจะทำให้เราเอ่อใช้ประโยชน์ของทรัพยากรเกมนี้อย่างมากอ้าวอย่างน้อยเราก็มีปู เราก็มีปูที่สามารถ craft ได้แบบ unlimit เลยมีพูดถูกไหมพอเรามีปูแบบ unlimit เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถสร้างปูอัดออกมาหนึ่งดาวขายรัวๆได้เลย วันหนึ่งเพื่อนๆจะลงขาย สิบยี่สิบ อันก็ได้ถ้าเกิดสตีน่าเพื่อนๆเอ่อมีเหลือๆนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับโอ้โห เอ็น พี ซี พวกนี้เขาจับปูเก่งกันเหลือเกินนะเห็นปะเอาปู สองหมื่น มาโทษโทษโทษปูราคา สองหมื่น ต่าง เท่ากับว่าถ้าเกิดสมมุติเราซื้อปู สองหมื่น ใช่ไหมแล้วเราเอ่อค่าทำ หนึ่งหมื่น แต่หมีไม่รู้ว่าค่าผักเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปดูแป๊บนึงนะครับ หมีจำหมีหมีจำราคาผักไม่ได้ว่ะ เนี่ยโรสแมรี่เนี่ยเท่าไหร่วะ ซื้อครับ อ่า ขอซื้อหน่อยครับเจ้าโรสแมรี่นี่เท่าไหร่นะ เราจะมาคำนวณราคาโอ้โหไม่ไหวว่ะเท่ากับว่าถ้าเกิดเราซื้อจาก เอ็น พี ซี นะผัก สองหมื่น ปู สองหมื่น ค่าทำ หนึ่งหมื่น เราไม่ได้กำไรเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้สองอันนี้เราควรไปเก็บเองถูกไหมเราไปเก็บโรสแมรี่เองเราไปเก็บปูเองแล้วเราก็ค่าทำ หนึ่งหมื่น เท่ากับว่าปูอัดอันนึงเราลงทุนแค่หมื่นหนึ่งถูกไหมเรากำไร สี่หมื่น พอดีหมีเป็นพ่อค้ามืออาชีพด้วย ก็เลยค่อนข้างจะเก่งเรื่องพวกนี้นิดนึงนะครับ มันไม่ได้เก่งหรอกเพียงแต่ว่า <laughs> มันใช้จากชีวิตจริงอยู่แล้วไงเรื่องซื้อมาขายไปกำไรหนักอะไรประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปทำปูอัดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยมันเป็นยังไงครับพี่หมี การจะทำปูอัดได้เนี่ยเราต้อง craft เนี่ย up level เนี่ยถึงประมาณเลเวลแปดนะครับนี่หมีจำไม่ได้ประมาณแปด เก้าเนี่ยแหละเออหรือว่าสิบหรือเปล่าวะประมาณนี้แหละแปด เก้า สิบ ก่อนที่อ๋อเลเวลสิบเลเวลสิบเห็นไหมเขาว่า cooking หมีสิบเพราะนั้นก่อนที่เริ่มมาเลเวลหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆกด up ตรงนี้นะครับเห็นไหมวัสดุที่ต้องการเนี่ยมันใช้เงินเยอะนะค่า up มาประมาณ ห้าหก ล้านได้เพื่อนๆกด up ยาวจนถึงปูอัดเลยครับพอมาปูอัดเสร็จเพื่อนๆก็ไปกดไปกดสร้างเลยครับนี่เห็นไหมมันจะมีคำว่า cooking กดเข้าไปเลยแค่นั้นเอง สร้างออกมาเนี่ยจริงๆนะถ้าขยันหน่อยวันหนึ่งทำสัก สี่สิบห้าสิบ อันแค่นี้เงิน Eden Coin เงิน Eden Coin ของเพื่อนๆก็จะไม่มีขาดแล้วครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาดีที่สุดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกวิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งสำหรับสุลต่านนะสุลต่านเราจะชอบใช้วิธีนั้นไง อ่าในเมื่อตอนนี้เห็นป่ะเนี่ยนี่มีไปตกแค่ยี่สิบนาทีมีได้ยี่สิบตัวถ้าเพื่อนๆตกหกสิบ หกสิบนาทีก็น่าจะได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวนี่แหละมันจะทำให้เราสบายเห็นป่ะ อ่าเรามาดูในส่วนการทำเห็นไหมครับมันมันจะต้องมีค่าทำหนึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกว่าถ้าเราไปซื้อโรสแมรี่จาก เอ็น พี ซี แล้วก็ปู สองหมื่น เท่ากับว่าตรงนี้คือค่าทำ ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเราเอาไปลงขายเราจะไม่ได้กำไรเลยหมีพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องอะไรครับ สร้างเองดีกว่าอ่าอันนี้เดี๋ยวหมีจะทำให้ดูนะครับเห็นป่ะจะใช้สตีน่าเอ่ออ๋อ เวลาเพื่อนๆทำกรุณาลงจากสัตว์ขี่ด้วยนะครับเขาแจ้งเตือนมานะ เพราะว่าของพวกนี้ถึงเพื่อนๆไม่ทำขายเพื่อนก็ต้องกินเองอยู่แล้วว่าล่าบอสอย่างนี้ใช่ไหม guild war สงครามตีบอสอะไรแบบนี้อามีก็ขออนุญาตทำเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆพยายามทำให้สตีน่าหมดไปเลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเพื่อนๆจะทำขายไหม อ่า มีล้มเหลวด้วยนะโอ้โหเขินเลยอะค่าทำฉันก็แพงๆโอ้โหอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเก็บโรสแมรี่ก่อน <laughs> ไม่ไหวว่ะถ้าเกิดให้ให้กูซื้อจาก เอ็น พี ซี นี่กูจะได้อะไรใช่ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีสาธิตวิธีดึงให้ดูแล้วกัน จริงๆหมีจะบอกว่าโรสโรสแมรี่นี่หมีไม่เคยเก็บเลยนะ ขี้เกียจ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าหมีคิดว่าเอ่อไอปูอัดเนี่ยยังไงคนก็ต้องทำสัก ทำสักส่วนใหญ่อยู่แล้วแหละ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็นพระก็เป็นเน้นทำอาหารที่บวก เอช พี กับบวก Defense ครับทำให้ตัวเราตายยากๆนะ Knight ก็เป็นพวก strength อะไรอย่างเงี้ย แอดก็ strength หัวเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้นะ แต่มันสามารถกดเกี่ยวได้เลยครับ มันจะอ๋อมีเก็บอัตโนมัติด้วยว่ะเอาเรื่องจัดๆเลยว่ะอันนั้นมีเขาเก็บอัตโนมัติอ๋อมันจะใช้อันนี้เหมือนกันนะเนี่ย Pixing Score เนี่ยซึ่งเราสามารถซื้อได้ราคาห้าบาท <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตลองเก็บให้ดูก่อนแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เหมือนระบบปลาเลยเห็นไหมกดสิบนาทีแล้วเราค่อยมาดูสำหรับเพื่อนๆที่แบบ เอ่ออันนี้หมีไม่ได้ใช้นะอ่านี่มีอันนี้อันนี้เดี๋ยวมีเก็บสักขอขอสักสิบทีแล้วกันจะได้ไม่เปลืองเวลาเพื่อนๆนะดีนะมันไม่เหมือน อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็กซ์ นี่คือแบบทุกคนต้องแย่งกันอะ สมมติมันมีต้นหนึ่งใช่ไหมใครเก็บก่อนก็ได้ก่อน อาร์ โอ เอ็กซ์ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะดีนะเกมนี้มันไม่ได้หาทำแบบนั้นไม่งั้นนะมึง ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันแน่เกมนี้ ผมขอโรซารี่อันเดียวครับพี่ไอ้โรสแมรี่โรซารี่ก็เฮียแล้วโรซารี่มันสร้อย ขอโรสแมรี่อันหนึ่งครับพี่ครับ นี่ไงได้แล้วเห็นไหมเอาอย่างที่หมีบอกเลยเพื่อนๆว่างเมื่อไหร่เปิดทิ้งหนึ่งชั่วโมงเลยครับซื้อหกใบเพราะว่ามันเป็นของที่เราต้องทำประจำทั้งวันอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่าได้แล้วเห็นไหมมันได้ไม่ยากนะหมีดูแล้วได้ไม่ยากถ้าเกิดเราขุดสักสิบนาทีอ่ะหมีว่าน่าจะได้ประมาณสิบห้ายี่สิบอันซึ่งมันก็ทำให้เราทำปูอัดเหลือๆเลยถูกไหมครับ แต่เกิดเพื่อนๆแบบจะจะขายอย่างอื่นเพื่อนๆก็ดูของนะของมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับด้วยความห่วงใยและความรักเลยนะ เพื่อนๆบอกไม่เกี่ยวเลย โอ้โหได้ได้ง่ายครับหมีมาขุดแป๊บเดียวห้านะโอ้โหชิวๆเลยมันไม่ได้ drop ยากเท่าที่ดูมันไม่ได้ของ rare มันของแบบพื้นๆทั่วไป เป้าหมายไม่ว่างเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีแย่งกันเหรอวะว่ามันมีมันมีมันมีขึ้นเป้าหมายไม่ว่างแปลว่ามันมีคนดึงแย่งว่ะ เอาเรื่องจัดๆขออีกอันหนึ่งไปแล้วครับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวหมีไปทำแล้วก็ปิดคลิปแล้ว เนี่ยถ้าปล่อยหนึ่งชั่วโมงเราจะมีของทำแบบไม่ขาดเหลือเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนแย่งเราว่ะโอ้ยเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวกูก็วางระเบิดตรงนี้โชว์แม่งเลยไม่เกี่ยวแล้วนะ มาโรสแมรี่อันนึงครับเดี๋ยวไปแล้วครับไม่กวนแล้วครับ ไอ้เหี้ย ไอ้ มึงเป็นอะไรนี่แน่เอาไปเลยหนึ่งแสนห้าหมื่นโชว์โชว์ คนขุดข้าวบอกมึงเป็นอะไรฮึ อ่าได้แล้วครับโอเคเดี๋ยวหมีกลับบ้านไปทำต่อนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวหมีก็จะปิดคลิปนะก็เอาเป็นว่าทำทำให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้ยระคายคอ มาไปทำกันครับทำอาหารสุดท้ายแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมว่าถ้าเพื่อนๆขายสิบอันเนี่ยเท่ากับว่าเพื่อนๆได้เงินเท่าไหร่ถูกไหม สามทำสิบทำสิบอันอันนึงลงทุนหมื่นหนึ่งก็คือหนึ่งแสนถูกไหมทำสิบอันก็คือเพื่อนๆกำไรสี่แสนเป็นไงรวยไหมแค่เพื่อนๆพยายามทำตามนี้แล้วพยายามขายเงิน Eden Coin เพื่อนๆก็จะเหลือมีกินมีใช้ทุกวันนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นที่ไม่ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าเพื่อนๆไม่ทำวันหนึ่งเพื่อนๆเสียเงิน Eden Coin เยอะมากมีจะบอกให้บอกจริงๆบอกจังๆเลยนะ อ่าเราก็จะเดินทางมาทำอาหารกันแล้วนะครับโอ้โห <laughs> เพื่อนๆอาจจะมองหมีไม่เหมาะอะไรกับพวกนี้เลยใช่ไหม วันนี้เจอแต่สงครามเจอแต่ฆ่ากันอะไรอย่างงี้นะ อ่าเห็นปะครับเราก็จะกลับมาทำปูอัดแล้วเห็นไหมเก็บแป๊บเดียวก็ได้แปดแล้วอ้าวเดี๋ยวลงจากสัตว์ก่อนนะครับ สัตว์คีสัตว์คีสัตว์คี นะครับเราก็สร้างไป เห็นไหมทำอันละหมื่นแปดอันก็แปดหมื่นนะครับเท่ากับว่าถ้าเราลงทุนอันเดี๋ยวหมีจะไปลงขาย ล้มเหลวสองล้มเหลวทำไมครับเนี่ยเอ๊ะแต่มันจะมีโอกาสออกสองดาวด้วยนะหมีเคยได้อยู่ถ้าออกสองดาวเราก็เราก็สบายไปนะครับเห็นบ้าแป๊บเดียวได้มาสิบเจ็ดอันขายแปดแปดแสนสี่หมื่นน้องๆโอ้โหไม่รวยก็ไม่รู้ว่าไงแล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะสามารถปั๊มเงินอีเดนได้อย่าง full limit ครับแต่จริงๆมันก็ไม่ full limit หรอกเพราะว่า <laughs> ถ้าค่าสตีน่าเราหมดก็จบถูกป่ะต่อวันมีเหลือเท่าไหร่วะ โอ้โหยังเหลืออยู่พันสามเลยนะโอ้โหสบายสบายชิวชิวสิวสิวอย่างนี้เดี๋ยวทำปูอัดอีกสักสามสิบอันเลยดีกว่าลงขายแค่นี้ก็มีตังค์แล้วนะเออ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  โอ้ยน้องหมึกใจเย็น อ่ายังไงก็ขอยังไงก็น่าคลิปนี้หมีน่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะในการที่แบบจะปั๊มเงินอีเดนนะเพราะว่าบางคนหมีเห็นเยอะมากสตีน่าทุกวัน สามพันแปดร้อย สตีน่าเกินเนี่ย สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย บางคนก็สตีน่า สามพันหกร้อย ค้างงั้นนะ ห้าหกวันหมีบอกเลยคุณพลาดครับคุณเป็นอะไรที่น่าเสียดายเพราะว่าเงินสตีน่าพวกนี้เราสามารถที่จะมาแปรรูปขายของพวกนี้ได้วันหนึ่งเป็นล้านเลยนะพูดจริงๆอย่างต่ำก็วันหนึ่งเป็นล้านนะ อ่าไงก็ขอให้ผู้เล่นทุกคนเล่นเกมนะครับแล้ว Origin อย่างมีความสุขนะครับยังไงขอบคุณสำหรับ top donate นะครับแล้วอยากให้หมีทำไกด์มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะอย่างเช่นอีเดนเนี่ยมีคนมาถามหมีหมีก็พยายามทำให้เออยังไม่จบโทษทีครับ สำหรับสายสุลต่านก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับนี่ไงมีอีเดนเชียสนี่ซื้อกันหน่อยไหมครับในราคาหกสิบแมวเท่านั้นก็ได้สองล้านแล้วเอามาทำอาหารทำไมสุลต่านแบบสุลต่านไม่ถูกใจสิ่งนี้มันเสียเวลานะมาเกี่ยวข้าวตกปลาบ้าบอคอแตกคนจีนเขาซื้อแบบนี้กันก็สำหรับคนที่แบบตั้งเรือๆสุลต่านก็มาอ่านอีเดนชีสตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าจะมาดาม หรือว่าจะจะมากด Eden Port ก็ได้นะ ตามสบายเลย ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่างบางทีบางทีหมีก็ยังกดเลยนะ เพราะว่าคือหมีก็ไม่มีเวลาเล่นมาทำอาหารอะไรพวกนี้นะจริงๆ บางทีแบบเรากดเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นปะกดหินไอ้กดออฟแมวอยู่เว้ยแล้วแบบกดไปสิบกดไปมันเกือบจะเลื่อนออฟแล้วว่าห้าสิบครั้งอะเหลือเหลือห้าอย่างเงี้ย คือพอเงินมันขาดแล้วมันแบบ มันหยุดไม่ได้แล้วอะถูกปะจังหวะนี้แล้วมันต้องเอาให้ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะก็อันนี้หมีก็พยายามทำไกด์แล้วนะ ช่วยเหลือผู้เล่นเท่าที่หมีทำได้เต็มที่แล้วนะครับ อ่าไงอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับเออคลิปนี้ไม่มีแจกโค้ดนะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีแจกนะครับหมีจะมีแจกเรื่อยๆเออเว้นคลิป เว้นคลิปนึงแจกคลิปนึงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับผม